วิธีชงกาแฟแคปซูลแบบหนึ่งช็อต กาแฟหยดลงมาแล้วนะครับ ใส่น้ำเย็นเข้าไปผสมได้เลย ก็จะได้อเมริกาโน่เย็นแบบนี้เลยนะครับ ใส่แคปซูลชาเขียวมัทฉะลงไปก่อนนะครับ แล้วปั๊มได้เลยนะครับ ก็จะได้ชาเขียวมัทฉะแบบนี้นะครับ เทชาเขียวมัทฉะลงในแก้วได้เลยครับ ท็อปปิ้งฟองนมร้อนที่เราปั๊มไปเมื่อสักครู่ลงไปนะครับ แล้วก็โรยผงชาเขียวลงไปนะครับ เสร็จแล้วครับเมนูชาเขียวมัทฉะลาเต้เย็น ใส่ผงกาแฟลงไป ก็จะได้เอสเปรสโซ่ช็อตแบบนี้ออกมาเลยนะครับ เติมน้ำแข็งเป็นเอสเปรสโซ่เย็นแบบนี้เลยนะครับ รีวิวเครื่องชงกาแฟแคปซูลมินิเอสเปรสโซ่เป็นเครื่องชงกาแฟ ทรี in วัน สกัดกาแฟแคปซูล หนึ่งช็อต สองช็อต และแบบผงกาแฟคั่วบด เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยครับ วิธีชงกาแฟแคปซูลแบบ หนึ่งช็อต วิธีใส่แคปซูล ชงแคปซูล หนึ่งช็อต เราจะใช้แบบนี้นะครับ ตัวใส่แคปซูลจะเป็นตัวนี้นะครับ วิธีใส่แคปซูล ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็กดลงไป ให้มีเสียง เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปให้ตรงล็อกนะครับ แบบนี้ประกอบกระบอกน้ำด้านบนเข้าไปนะครับ แบบนี้ แล้วก็ใส่แก้วเข้าไปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราจะเติมน้ำร้อนด้านบนนะครับ เติมน้ำร้อนลงไป สามสิบมิลลิลิตร เสร็จแล้วก็ปิดฝาลงไปครับ ปิดให้แน่นนะครับ ตัวปั๊มด้านบนให้หมุนไปทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะเด้งขึ้นมา เปิดหมุนซ้าย ล็อกหมุนขวา แล้วก็ปั๊มแบบนี้ได้เลยครับ กาแฟหยดลงมาแล้วนะครับ ก็จะได้กาแฟหนึ่งช็อตที่ครีมมาสวยแบบนี้เลยนะครับ ก็จะได้เอสเปรสโซ่ช็อตแบบนี้เลยนะครับ สามารถเอาไปชงต่อได้เลย จะเอาไปทำเป็นเมนูร้อนหรือว่าเมนูเย็นสามารถทำได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวแก้วนี้ผมจะทำอเมริกาโน่เย็นนะครับ ใส่น้ำเย็นเข้าไปผสมได้เลย ก็จะได้อเมริกาโน่เย็นแบบนี้เลยนะครับ อเมริกาโน่เย็นอร่อยๆพร้อมเสิร์ฟครับ หลังจากชงกาแฟเสร็จแล้ว วิธีถอดออกไปล้างทำความสะอาดนะครับ ถอดแก้วออก แก้วใบนี้เป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกคุณภาพดีเกรดสำหรับทำอาหาร วิธีถอดแคปซูลออก หมุนออกแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงตัวใส่แคปซูลออกมาได้เลย เสร็จแล้วก็ดึงตัวแคปซูลออกไปทิ้งได้เลยนะครับตัวใส่แคปซูลสามารถนำไปล้างได้นะครับ แต่ว่าห้ามเอานิ้วลงไปจิ้มตรงนี้นะครับ เนื่องจากตรงนี้จะมีใบมีดที่มีความคมอยู่นะครับ ต่อไปจะเป็นการชงแคปซูลแบบสองช็อตนะครับ ขนาดของแคปซูลก็จะต่างกันแบบนี้นะครับ หัวชงด้านขวาสำหรับใส่แคปซูลหนึ่งช็อต และกาแฟคั่วบดนะครับ ส่วนหัวนี้สำหรับใส่แคปซูลสองช็อต เราจะทำเมนูมัทฉะลาเต้นะครับ โดยเราจะใช้สองแคปซูลในการชง แคปซูลนม แคปซูลชาเขียวมัทฉะ เราจะสกัดเป็นนมร้อนออกมาเพื่อผสมกับชาเขียวมัทฉะนะครับ ใส่แคปซูลชาเขียวมัทฉะลงไปก่อนนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ กดลงไปเพื่อเจาะแคปซูล หมุนกระบอกน้ำเข้า ใส่แก้วเข้าไป เติมน้ำร้อน หกสิบมิลลิลิตร ปิดฝา แล้วปั๊มได้เลยนะครับ ก็จะได้ชาเขียวมัทฉะแบบนี้นะครับ ก็จะได้ชาเขียวมัทฉะเข้มๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะผสมกับนมที่ได้นะครับ ก็จะเป็นเมนูชาเขียวมัทฉะลาเต้ วิธีใส่แคปซูล ดึงตัวนี้ออกนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ใส่แคปซูลเข้าไปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ฝาปิดเข้าไปเหมือนเดิม แล้วก็กดลงหนึ่งครั้งครับ แบบนี้ เสร็จแล้วก็หมุนกระบอกน้ำเข้าไปครับ เสร็จแล้วก็ใส่แก้วเข้าไปนะครับ แคปซูลสองช็อต เติมน้ำร้อนลงไป หกสิบมิลลิลิตร ปิดฝา เสร็จแล้วก็ปั๊มนะครับ อันนี้คือแคปซูลนมนะครับ เมื่อได้นมร้อนออกมาแล้วนะครับ เราก็จะปั๊มให้เป็นฟองนม ถอดหัวปั๊มออกนะครับ เสร็จแล้วก็วางลงไปแบบนี้ แล้วก็ปั๊มแบบนี้นะครับ ก็จะได้ฟองนมร้อนแบบนี้นะครับ เทชาเขียวมัทฉะลงในแก้วได้เลยครับ ท็อปปิ้งฟองนมร้อนที่เราปั๊มไปเมื่อสักครู่ลงไปนะครับ แล้วก็โรยผงชาเขียวลงไปนะครับ เสร็จแล้วครับเมนูชาเขียวมัทฉะลาเต้เย็น หรือถ้าใครชอบกินแบบร้อนก็ไม่ต้องใส่น้ำแข็งนะครับ ต่อไปจะชงแบบเมล็ดกาแฟคั่วบดนะครับ เราจะใช้หัวนี้นะครับ ที่ใส่ผงเมล็ดกาแฟคั่วบดนะครับ ใส่ผงกาแฟลงไป แล้วก็เกลี่ยผงกาแฟให้มันเรียบเนียนนะครับ เสร็จแล้วปิดซีลยางตรงนี้ลงไปนะครับ แบบนี้ ปิดให้สนิทแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้ครับ ใส่กระบอกน้ำเข้าไป ใส่แก้วเข้าไป เติมน้ำร้อน หกสิบมิลลิลิตร ปิดฝาปั๊ม แล้วก็ปั๊มได้เลยครับ ก็จะได้เอสเปรสโซ่ช็อตแบบนี้ออกมาเลยนะครับ ก็จะได้กาแฟที่มีครีมม่าสวยแบบนี้เลยนะครับ เติมน้ำแข็งเป็นเอสเปรสโซ่เย็นแบบนี้เลยนะครับ ภายในหนึ่งชุดก็จะได้ชุดชงกาแฟแคปซูลแบบหนึ่งช็อต แล้วก็ชุดสำหรับใส่แคปซูลสองช็อตนะครับ แล้วก็ชุดสำหรับชงกาแฟคั่วบดนะครับ และคู่มือการใช้งานหนึ่งเล่ม เครื่องชงกาแฟแคปซูลมินิเอสเปรสโซ่ชุดนี้ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ฟรีของแถมสามรายการ แคปซูลกาแฟสตาร์บัคสองแคปซูล ชุดแก้วมินิมอลหนึ่งใบ แผ่นยางรองกันลื่นขนาด สิบห้าคูณสามสิบ เซนติเมตร หนึ่งแผ่น ทั้งหมดนี้ในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม เครื่องชงกาแฟชุดนี้มีสองสีให้เลือกนะครับ คือสีดำและสีขาว สีดำก็คือชุดนี้นะครับ ส่วนชุดนี้จะเป็นสีขาวนะครับ ความแตกต่างของสีขาวและสีดำก็จะต่างกันแบบนี้นะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อสามารถทักแชทเข้ามาสั่งซื้อได้เลยครับ หรือพิมพ์คำว่าสนใจใต้วิดีโอนี้ก็ได้ สินค้าของทางร้านมีการรับประกันสินค้าให้นะครับ รับประกันสินค้าคุณภาพดีงานสวยตรงปกแน่นอนครับ